ไอ้คัดมึงดูเนี่ยเยี่ยดูวิ่งมึงสายเสียแม่งวิ่งได้เว้ยจีบหายดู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 กูตามหลังกูชอบดูว่าเยี่ยแม่งด่าโคตรจีบหายเลยดูเหมือนมันด่าวิ่งเลยเว้ยไอ้เยี่ยวิ่งไปได้ดูมันดูมันดำเดี๋ยวกูจะดูมันไอ้เยี่ยโคตรบ้ามรู้ ไอคนปาดหน้าตีกัล่วงเลยนะดูอการ์ดการ์ดดูการ์ดรๆๆนี่นี่ฉันเสียด้วยเสียนกับรถนี่ <c oughs> หาโดยไหนไม่ได้แล้วเออเอากระบ,บาดมั้ยเออ ไม่ไปได้ได้่ายไอ้กูว่าแล้วไอ้เหี่ยตายหอาบ้ามันเนี่ยเป็นไรบ้าหนักออกได้มาตามมันมาเนี่ย